Next station.
จุดปล่อยจอยเมาท์มอยจอยทุก station
ว่าเราจะมาถามน้องๆทั้งสองคนว่า
อ่า
มีทฤษฎีที่เราได้ใช้ไหมเริ่มจากน้องฟ้าก่อนเลย
อย่างแรกเลยเนาะเราก็จะยินว่าเอ๊ะยี่สิบเอ็ดวันอะไรใดๆส่งพงส่งเพลง
อุ๊ย อุ๊ย
อืม
แล้วช่วงนั้นก็แบบ ตอน ปิดเทอมมสามยังเป็นเป็นเด็กอยู่แล้วก็แบบ
อืม
มีรุ่นพี่คนนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ อยากลองอยากลองเล่นดูบ้าง
อืม
แต่ไม่เคยไม่เคยเล่นนะอยากลองเล่นดูบ้างก็เลยเล่นเล่นเล่นส่งไปสุดตอนนี้เป็นเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> ไม่แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเล่นนะแล้วก็ได้เป็นแฟนกันเลย
อ๋อ
อุ๊ย
คือโรแมนติกอะจจนเพื่อนมีแฟนแล้วหนูยังไม่มีเลยเอ๊ะ
อ่า
คุณไอ คุณเนี่ยเชื่อในทฤษฎีรักๆอะไรแบบนี้ไหมเอ่ย
เชื่อครับแต่ทฤษฎีของแอร์จะแบบ ไปในทางสายเปย์มากกว่า
อุ๊ย
อุ้ย
เออ
อุ๊ย แบบนี้แหละถูกต้องทฤษฎีเงินตราเนาะ
เออใช่
อ่า
ทฤษฎีนี้แบบใช้ตอนเป็นพี่โชน
อุ๊ย
พี่โชนเวอร์ชั่นที่จีบน้องน้ำ
อุ๊ย
เออ
เป็นอย่างนั้นไป
ใช่เราก็จะแบบ เพื่อนจะเห็นน้องคนนึงแบบน่ารักมาก
อุ้ย
เพื่อนก็แซวแบบเฮ้ยมึงน้องคนนี้น่ารักมากเราก็แบบฟอยจีไปชอบไง แล้วเราก็แอบ ส่งแบบขนมส่งน้ำไปให้เวลาแบบที่เราติวเสร็จอะไรอย่างนี้ก็สั่งมาให้ด้วย
ฟินอะ
คือฟินฉ่ำคำหอมมากคือเราป่าสุดๆเราเราเราเลี้ยงแค่น้องน้ำคนเดียว
ใช่ ใช่ คนเดียวเลย
แล้ว หมายหมายถึง
เอ้ยไม่แต่ช่วงแรกๆก็จะเลี้ยงเพื่อนๆด้วยแบบเราสั่งชานมไข่มุกให้เราคนนึงแล้วก็ให้แกงน้องน้ำด้วยให้น้องน้ำด้วย
อ๋อ โอ้ย แล้วถ้าแกงน้องน้ำมีทั้งหมดยี่สิบคน
ตังค์หมด
อ๋อเป็นงานไปเนาะ
Next station.
จุดปล่อยจอยเมาท์มอยจอยทุก station